สวัสดีค่ะ ดูเขาเล่น นมเย็นไม่ไปไหนนะวิ่งอยู่ตักแม่นะคะเพื่อนๆไปเล่นกับอุ้งอิงไปแม่แม่อยากเห็นไป วนแต่ตักแม่วนขึ้นตักแม่ค่ะ โอ้ย <laughs> เกาจนหงายท้องลุกลุกลุก <laughs> เห็นไหม เอ้ยเนาะ ฟ้าเลี่ยมเลยนะฟ้าเลี่ยมแผลบๆเลยนะ เอ้า เอ้า ทำไมอ่ะไปดูสิลูกโอ้ ดูสิโอ้ ดูสิไหนใครจะชนะเอ้า เอาไหนไหนเอ้า ไหนเอ้าเอ้ยไหน ทำไรลูกเอ้า เอ้า ใครจะแย่ง ใครจะแย่งได้ เห็นไหมเย็นเอาแล้วไปทางโน้นเลยจะมาหาแม่ทำไม ให้แต่แม่อุ้มเนี่ย ไม่อยากจะเดินค่ะเพื่อนๆเห็นหน้าก็นั่งอยู่บนตักนี่แหละ เอาไป ตบดากกันทีนี้ ตาอี ตาอี ทำไรน่ะหาจอบดูอะไรเลี้ยงแล้วก็ทั้งรักทั้งสงสารค่ะเพื่อนๆ พ่อแม่ลูกก็ไปไหนมาไหนก็ต้องมาถามหาเขาค่ะ เลี้ยงเขาแล้วเนาะ สงสารพ่อเลิกงานมาก็ถามหาเด็กๆก่อนพี่หนูเทียนเลิกงานมาก็ถามหาเด็กๆก่อนค่ะ ได้อุ้มได้หอมแล้วค่อยปล่อยปล่อยปล่อยเอาเอาสู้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 ๆค่ะเฮ้ยเฮ้ย มี เย็นเก่งเย็นอยู่ข้างบนนะคะอิงอยู่ข้างล่าง นั่น เป็นยังไงทีนี้จะฟื้นไหมเนาะอิงไม่ฟื้นโอ้ฟื้นอยู่ อ้าวนี่ทั้งวันค่ะเพื่อนๆ แม่ก็สนุกไปกับเขาค่ะ ดากเป็นอะไรเนาะดากนะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูน้องอุ๋งอิงน้องนมเย็นค่ะ ไหนเนาะน้องอุ๋งอิงอยู่ไหนเนาะโอ้น้องโอ้คุณนะ โอ้ได้ถุงเท้าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ไปให้น้องเพลงน้องมาปิดคลิปนะคะ ฟื้นไหมนั่นฟื้นไหมฮะฟื้นไหมลูก ดูไปก็เพลินๆไปเนาะเพื่อนๆเนาะ น้องพริ้งไม่รักน้องเลยค่ะเพื่อนๆ ปล่อยไม่ได้จริงๆค่ะ ส่วนน้องมา น้องมาเป็นอารมณ์ดีใจดีค่ะ เลยไม่มีปัญหาเนาะน้องมาเนาะ น้องมาน่ารักมาก ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ